ว้ายตีกลองกับเป็นพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มันมาอีกแล้ว ตีกลองได้เสยวะ เจ้าเจ้าเจ้า เออเออ เออ โอ้ยอาจารย์ดำตกงานนะครับปะเนี่ย ว้า ไปแห่เขาบ้านก่อนเนาะ รับงาน
ฮะ
รับงานแห่เขาบ้านก่อน
เดี๋ยวเอามากินตั้งหน่อยเลยเมื่อกี้นะ ลองกล่องนะ หิวเขาเลย ลองกล่องไว้วะ
เอาขึ้นเศร้าไว้เถอะ
หาลงดิ
ส่วนมันขึ้นไว้เอ้ยว่าพี่น้อง ตีได้เสย
จังวะ มันนั่งยังไงวะ
อาจารย์ดำตกงานแล้วนี่
เปิดได้ไหน
ตกงานแล้วเจ้า
ไม่มันเปิดได้ไหน
เรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเปิดอันเนี้ยว่าไงไม่เตอร์ไหม โอ้ยกันมา มันมีไม่เตอร์ไหม ไม่คอยกระซิบจานดำอยู่
ที่จานดำมาเนี่ย
เออนี่จานดำนี่เนี่ย
แต่ว่าลืมเสียบสายไล่มา
เออ อย่าปากอย่าปากหลอกเขา
อไข่สิทธิ์อดำ เออแต่เนี่ยคือดังมวนเถอะวะแต่เนี่ยไผว่า
ดีดีแบบอาจารย์เยอะแล้ว
เออ <laughs> อยังมาหาว่าอีพร <laughs> เออ
โทษยัง ได้ เออ เออไม่ยาก
เฮ็ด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 เออน่ะก่อเชี่ย
ตียังไง แต่ แต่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  แต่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 
พี่น้อง
แต่แต่แต่
ก็เป็นอีหยัง
แต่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  บ่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะเอิดเอิด วาย
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยกูถ่ายคลิปอยู่
เนี่ยการจานตลกเลย เนี่ย นี่อีกเจ้
พี่น้องครับ มื้อนี้เรียนอยู่หมอชิดสอง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเลย
ตลกเจ้า
มามวนน้ำกันครับผม ผู้ใดมาก่อนก็ดีทั้งหน้าผู้ใดมาจากดีทั้งหลัง พี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจช่วยช่วยกันสนับสนุน ครับผมหมอลำเพชรลำเพลิน กำลังบอกกันเรื่องเพลงอยู่ ตรงน้อยๆนี่ก็ได้ บ่ต้องเล่นเอาปากว่าเอาไอ้มา แบบตกงานนะครับ แม่ปิ้นไก่ห้อง <laughs> เออ เด็ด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  อ่าไหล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 ผู้เดียวก็ไหลเอาเดียว พี่น้องความสามารถแล้วไหลเนาะ โอ้ยคนหัวก็เฮ็ด ตีกลองก็ได้เลยคีย์บอร์ดก็ได้
เนี่ยเนี่ยลางไส้เหรอ จับข้างหัวนี่จับข้างไส้เลย เนี่ยลางไส้ไหมแต่จำเนี่ยจะเขา
พี่น้องครับผู้ใดว่าท่านได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามผมด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ผมเด้อ ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆพอได้ม่วนได้ คลายเครียดครับผม คลิปดนตรี บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้องมีแต่บ้าๆบ้องๆอยู่จั่งซี้ล่ะอยู่นำกัน บ่แล่นตามหน้าก็แล่นตามนั้นแล่นตามนี้แล่นตามหน้าตามหลังเข้าไป
ว่าทางไส้
กำลัง check sound ครับสิเว้าอิหยัง ลองย่างไปเบิ่งโอ้ปีศาจตื่นแล้วพุ่น ไปนะ ไม่ ฟื้นแล้วบ่ ตื่นแล้ว
ว้าว้าเสียตัวเขาเสียตัวเขา ตัวเขา ว้าน่ะบ่
<laughs> แจ้งแจ้งน้ำว่าบ่
ว้าน่ะบ่
หิวน้ำ เช็คทรง check sound จ้ะ เมื่อคีย์บอร์ดเฮาจานไข่เจียวกัน ยับไปตีกลอง อันไอ้นี่ก็มาเล่นคีย์บอร์ดผู้ใดสิเป่าแซกพี่น้อง บรรยากาศนะครับกำลัง จะ check sound check sound แล้วก็สิเล่นเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้เล่นเร็วแหน่จักหน่อยเด้อครับผู้ใด บ่ทันมาก็ฟ้าวมาเด้อ บรรยากาศหน้าเวที หมอชิดสอง เอาตีกลองเร็วๆไปนั่งกินข้าวบัด ดูด้วย ด้วย ด้วยด้วยด้วย นี่แม่นี่แม่ ตีกลองเมียแล้วมานั่งกินข้าวสิบัดนี้ ตีกลองเมียแล้วมานั่งกินข้าว
กินของหวานแล้วมากินของคาวด้วยนะ
ได้ยังกิน
แกงมะเขือเออแกง แกงมะเขือ
โอ้ยตาย
เปื่อย
กับไก่
เปื่อย
ไก่เปื่อย เมื่อยแล้วมากินข้าว ว่าหันกำลังนั่งกินข้าวไอ้นี่เรียนพินขึ้น จะได้ยังลุกหนีจากพระขอนเล่นไปตีกลองหันเลยพี่น้อง คนเนี้ยมักมวนเลย เอากินกินกิน
วางกันเว้ยเว้ย
พอแล้ว พี่น้องครับสำหรับที่นี่ฝากไว้เท่านี้แหละ ถ้าผมสิบอกอีหยัง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อฮะเดี๋ยวผมก็บอก หน้าจังว่ากันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อพี่ Official บายบาย